โอเค สวัสดีครับ หุ้นไทยนะครับ เดี๋ยวพิมพ์ทำหุ้นไทยนะวันนี้ หุ้นไทย ไทยเช้านะครับ มี สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า นะครับ แล้วก็ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า นะครับ ลองเบิ้ลนะ ลองเบิ้ลนะครับ มีสองนะ เน้นที่ เน้นตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เนาะ โอเค ขอโชคดีครับ บ๊ายบาย โอเค ไทยเที่ยงต่อนะครับ ไทยเที่ยงมี หก อ๋อ ตัวเล็กจัง ครับ ไทยเที่ยงพิมพ์ได้ เอ่อ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม แล้วก็ เอ่อ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม นะครับ แล้วก็ แปดหนึ่ง แปดสอง หนึ่งสองสาม มาอีกแล้ว ระวังเบิ้ลนะ เน้นตัวนี้นะครับ เน้นตัวที่ใส่ตัวนี้นะ ตัวที่ชี้นะ ดูไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอไทยบ่ายครับ ไทยบ่ายครับ ไทยบ่ายนะ มีตัวนี้ นะครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ห้า เอ่อ ห้าเลยเนาะ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง นะครับ หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง ครับ เน้นตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวเจอไทย ปิดเย็นนะครับ โอเค ไทยปิดเย็นนะครับ เน้นตัวนี้นะ นะครับ แล้วก็ เน้นบนนะครับ เน้นบนกันล่างนะ อย่าลืมกันเบิ้ลด้วยนะ เออ โอเค พิมพ์ว่าสามมานะไทยเย็น นะครับ ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย